ประทับมรณะบทที่เจ็ดสิบสามอานุภาพสยบอสูรเฒ่าปีศาจก่อกลิ้งสายตาอันประวันพันพึงมายังท่งเทนคีตลอดเวลาเห็นไฟโลหิตที่วางคิ้วไฟตรงข้ามแดงฉานปานจะหยุดจิตใจยิ่งทึกหวั่นไหวท่งเทนคีพันกล่าวว่า ท่านและเหล่าบริวารตะเตรียมจัดการกับตัวเองเถอะ ตอนนี้คนในปาการสุริยันจันทราหลงเหลือผู้คนเพียงสิบกว่าคนอาศัยจำนวนเพียงนี้ไม่อาจละมือท่งเทนคีได้จริงๆขอทานน้อยพันลองว่า เฒ่าปีศาจก่อนที่ท่านจะจัดการกับตัวเองให้บอกร่องรอยสองพี่น้องตระกูลงังซึ่งถูกฆ่ากุมมาก่อนเฒ่าปีศาจเบือนหน้ามากล่าวว่าพวกนางถูกคนของพวกเจ้าช่วยเหลือออกมาตั้งแต่แรกแล้ว อย่างนั้นท่านก็อัตวินิบาตกรรมเถอะกล้ามเนื้อบริเวณหน้าเฒ่าปีศาจกระตุกเข้าหากันขายยังอะไรอาวรณ์ในชีวิตมิอาจตัดใจอัตวินิบาตกรรมก่อกลิ้งโดยตาตลบหนึ่งพันกล่าวว่าก่อนที่เราจะจัดการกับตัวเองต้องสะสางเรื่องราวบางประการก่อนจบคำกระโดดปาดขึ้นโถมเข้าไปยังวงต่อสู้สะบัดฝ่ามือวูบวาบอย่างว่องไว เสียงแผดร้องพันดังบริวารประจำปาการถูกนายเหนือปาดประหารจนล้มตายดุจใบไม้ร่วง บริวารเหล่านั้นคิดไม่ถึงว่าเฒ่าปีศาจกลับลงมือต่อพวกพ้องเดียวกันมิทันถลันหลบหลีกล้วนตกตายปีสิ้นเฒ่าปีศาจฉกฉวยโอกาสที่ทุกผู้คนแตกตื่นตะลึงรานโผล่พุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าหมายหลบหนีจากไปท่งเทนคีแค่นเสียงอย่างเย็นชากล่าวว่า ท่านหนีไม่รอดหรอกในเสียงว่ากล่าวสะบัดฝ่ามือซ้ายกดวูบที่แท้เฒ่าปีศาจคิดอาศัยการฆ่าฟันบริวารตนเองเบนเบือนความสนใจท่งเทนคีจากนั้นหลบหนีไปเพียงลำพังแต่ยังไม่อาจลอดพ้นเงื้อมือท่งเทนคีได้ แววเสียงเฒ่าปีศาจครางหนักๆร่างที่กลางอากาศร่วงริ้วลงกลางหลังปรากฏรอยประทับฝ่ามือรอยหนึ่งจบชีวิตภายใต้พลังฝ่ามือมังกรขนดท่งเทนคีพันลอยตัวขึ้นเอื้อนเสียงก้องกังวานหัตถ์โลหิตยามปรากฏ ปากกาสิสถานฝาเป่งอานุภาพจบคำยกมือกวักวูบเดึงดูดสามง่ามออกจากป้ายขวางหน้าห้องโถงตกเข้ามายังใจกลางฝ่ามือผิวเฉียงเฉียงลงที่เบื้องหน้าฝ่ามือและเทมทานห่างกันหนึ่งวาเอ่ยสืบต่อ ตอนนี้ถึงวาระของท่านแล้ว ฝ่ามือเล่มทานกล่าวเสียงทุ้มหนัก ผู้แซ่ทงควรทราบว่าเล่าหูก็เป็นหนึ่งในผู้สะกดควบคุมประกาศสิทธานฟ้า ท่านก็อย่าลืมว่าข้าพเจ้าเมื่อครู่ประกาศว่าสีเท่าแห่งบุริมถูกลบน้ำจากประกาศสิทธานฟ้าฝ่ามือเล่มทานถลึงตาโปนโตขม้นมองท่งเถนขีกล่าวว่า เด็กน้อยมังอาจนักกับกล้าลบนามพวกเราจากประกาศสิทธานฟ้าท่งเทนขีกล่าวเสียงเย็นชา นอกจากเทพหมื่นกระบี่หุดซิมเสี่ยงสื่อสีเท่าที่หลงเหลือล้วนไม่คู่ควรกับการจารึกนามบนประกาศสิทธานฟ้าสมควรถูกลบนามไปเนิ่นนานแล้ว ฝ่ามือเล่มทานหน้าเคร่งเครียดลงกล่าวว่า เจ้าทำเยี่ยงนี้หรือคิดท้าทายต่อพวกเราทั้งสี่เท่า ท่านไม่กล้ารับคำท้าทายหรือผู้ใดว่าไม่กล้าเราเพียงไม่ยอมลดหลั่นศักดิ์ศรีสี่เท่าไปหักหานกับเจ้าท่งเทนขียิ้มอย่างเยือกเย็นกล่าวว่า น่าเสียดายที่สายเกินการไป เรากลับเห็นว่ายังไม่สายควรทราบว่านอกจากฮุดซิมเสี่ยงสื่อพวกเราสี่เท่าล้วนมีปณิธานพ้องต้องกันท่งเทนขีเข็นเสียงว่ากระบี่ลมหวนเคยบ่งบอกปณิธานพวกท่านต่อข้าพเจ้าแต่ที่สายเกินการเนื่องเพราะกระบี่ลมหวนจบชีวิตภายใต้คมกระบี่เสียนมังกรข้าพเจ้าฝ่ามือเล่นทานใจหายว่าโพ่งว่า อะไรเจ้าข้าเล่าโง่คนที่ห้าพวกเรา มีผิดแต่เล่าซาคนที่สามของห้าเท่าเกาเอียงจื้อกับสามารถหนีรอดจากเงื้อมือเราเพียงแต่วันนี้ท่านมิอาจรอดพ้นฝ่ามือเล่นทานคุณแขนจนหนวดเข่าลุกชี้ชันดุดขนเม่นโคคำรามว่า เด็กน้อยเจ้ากับกล้ารังควานสี่เท่าคนรำคาญในการมีชีวิตสืบไป ท่านรับฟังไว้ในบุริมหากมีสี่เท่าก็พระจากหัดโลหิตไม่เช่นนั้นพวกท่านอย่าคาดหวังว่ามีชีวิตอย่างสุขสงบ ฝ่ามือเล่มทานกระชากเสียงว่าประเสริฐมากพวกเรานับว่าอยู่ในสภาวะไม่อาจดำรงอยู่ร่วมฟ้าเดียวกันท่งเทนขีลำกาสิทฐานฝาขึ้นเน้นเสียงว่า ปากาสิทธิอุบัตินับแต่นี้หัดโลหิตกลางอ้าออกครอบคลุมท่านแล้วจบคำสะบัดซัดปากาสิทฐานฝาไปปักฉึกลงที่เบื้องหน้าฝ่ามือเล่มทานห่างกันไม่ถึงสามเทียฝ่ามือเล่มทานอดสถานใจไม่ได้พันกำลังภายในขึ้นเปี่ยมล้นตวาดก้องว่า ลองรับเล่าหูสักฝ่ามือมิทันขาดคำผลักกระแทกฝ่ามือขวาออกไป คนผู้นี้ฉายาฝ่ามือเล่มทานพลังการฝึกปือจึงลึกล้ำยิ่ง ขายดั่งระลอกขึ้นทลายฟากฝั่งท่งเทนขีโคงมือสายวูบผลักออกด้วยท่าหงเหินมังกรเวียนวนดูเผินเผินไร้เรี่ยวแรงแท้ที่จริงแฝงกระแสพลังลึกล้ำยิ่งโครมเสียงระเบิดดังเกิกก้องห้องโถงด้านข้างโยกคอนผู้คนที่ห้อมล้อมอยู่ต่างร่าถอยไปยังด้านหลังหลายก้าวท่งเทนคีถอยกายไปสองก้าวฝ่ามือเล่มทานกับเซตึงถอยไปห้าก้าวสีหน้าเป็นแววตื่นตระหนกท่งเทนคีกล่าวเสียงเย็นชาฝ่ามือเล่มทานท่านไร้กาจดังคำร่ำลือข้าพเจ้านับว่ารับทราบแล้วฝ่ามือเล่มทานในหลายสิบปีมานี้นอกจากเทพมันกระบี่ฮุดซิมเสี่ยงสื่อมิมีผู้ใดต้านทานมันครบสามฝ่ามือบัดนี้เพิ่งประฝ่ามือเป็นคราแรกกับถูกบุรุษหนุ่มผู้นี้กระแทกร่าถอยสองแขนปวดอยู่แปรปราบเลือดลมพุ่งพ่านละอุอดขวัญสระทึกไม่ได้กล่าวว่า เล่าฮูนับว่ารับรู้อานุภาพฝ่ามือมังกรขนดเด็กน้อยพลังฝ่ามือของเจ้าทำให้เล่าฮูไม่สบายใจจริงๆท่งเทนขีกล่าวอย่างเยือกเย็นอย่างนั้นท่านตอนนี้สั่งเสียเรื่องราวมาเถอะ ฝ่ามือเล่นทานทราบดีว่าสถานการณ์ในวันนี้มิอาจคลี่คลายด้วยสันติ และมันก็ปราศจากผู้ช่วยเหลือพันตกลงใจจู่โจมโหมรุกหากสามารถทำลายท่งเทนขีบาดเจ็บอาจปลีกตัวจากปราการสุริยันจันทราได้ดังนั้นตะเบงเสียงร่อกล่าวว่า เจ้าไม่รู้สึกว่ากล่าวมั่นใจเกินไปท่งเทนขีเค้นเสียงว่าหัดโลหิตไม่เคยกล่าววาจาข่มขู่มาก่อน ฝ่ามือเล่มทานมิอาจรับฟังจบคำพันผักกระแทกฝ่ามือทั้งสองออกกระบวนท่ารวดเร็วรวดสายฟ้าแฝงอานุภาพเกรี้ยวกราดรุนแรงท่งเทนขีหน้าแปรเปลี่ยนเล็กน้อยพันสะบัดฝ่ามือออกปะทะต้านรับอย่างตรงๆเสียระเบิดพันดังปลายพลังแตกทะลักออกรอบข้างฝ่ามือเล่มทานตวาดดังเกิกก้องรวบรวมพลังการฝึกปือที่หลงเหลือทยอยกราดฟาดฝ่ามือทั้งสองออกอย่างเร่งร้อนท่งเทนขีคิดไม่ถึงว่าฝ่ายตรงข้ามทั้งที่สำนึกว่าพลังการฝึกปือเป็นรองยังกล้าจู่โจมฝ่ามือที่ตามมายามกระทันหันไม่ทันผนึกกำลังขึ้นอย่างเปี่ยมล้นแต่ยังพลิกฝ่ามือทั้งสองออกต้านปะทะโดยไม่หลบเลี่ยงโครมโครมเสียงระเบิดสถานแก้วหูผู้คนแทบแตกทำลายกวดหินดินทรายปิวคะขุงฝุ่นละอองตลบอบอวนบดบังม่านสายตาผู้คนฝ่ามือเล่มทานรู้สึกมีพลังกระแทกสะท้อนคืนมาเลือดลมภายในกายพุ่งพ่านดานเดือดโลหิตทะลักขึ้นถึงลำคอแต่สำนึกว่านี่เป็นโอกาสนี้เอาชีวิตรอดดังนั้นสาดพุ่งถอยไปด้านหลังอย่างว่องไว ตำแหน่งนั้นพอดีเป็นประตูหลังของปราการในความคิดของมันท่ามกลางผงคลีอบอวนท่งเทนคีย่อมไม่อาจจำแนกท่าร่างมันต้องรอบชมเชยวาสนาตัวเองในใจ มีค่าสองเท้าเพิ่งสัมผัสพื้นข้างหูพันแววเสียงเย็นชายเยียบดังว่า เพราะเพื่อทำลงเกียรติภูมิประกาศสิทฐานฝาพอแสดงออกไม่อนุญาตให้ผู้คนมีชีวิตรอดได้บัดนี้ถึงเวลาชดใช้ชีวิตของท่านฝ่ามือเล่มทานใจหายวาบรีสะบัดฟาดฝ่ามือไปยังทิศทางต้นเสียงยามนี้ท่งเทนขีเดินหยัดอยู่ด้านขวาฝ่ามือเล่มทานพอเห็นเช่นนั้นพันยิ้มอย่างเยือกเย็นกรีดฝ่ามือขวาออกไปท่ามกลางเงาฝ่ามือสีเขียวมังกรขนดอย่างเรือนลางแววเสียงฉาดดังหนักๆฝ่ามือเล่มทานสวนเซถอยไปสามก้าวอ้าปากกระอักเรดออกมาโอกใหญ่ท่งเทนขีพันสะกิดเท้าเล็กน้อยสึกตามติดไปอย่างกระชั้นชิดถ้าฝ่ามือซ้ายลงใส่ขม่อมฝ่ายตรงข้าม ฝ่ามือเล่มทานเพียงรู้สึกระลานตาวูบดูไม่ออกว่าท่งเทนขีเคลื่อนไหวอย่างไรจุดเทเล้งบนขม่อมก็ถูกทอทาบไว้ส่วนผู้คนที่ชมดูอยู่ด้านข้างล้วนไม่อาจเห็นชัดตาว่าท่งเทนขีใช้ท่าร่างใดสกัดขัดขวางและลงมือสยบฝ่ามือเล่มทานต่างรู้สึกว่าเหตุการณ์แปรเปลี่ยนอย่างกระทันหันสุดที่จะรับทราบได้ยามนั้นอีกทิศทางหนึ่งปรากฏผู้คนกลุ่มใหญ่ขึ้นแต่เนื่องจากทั้งหมดทุ่มเทสติสมาธิมายังท่งเทนขีมีว่าผู้ใดล้วนไม่พบเห็นท่งเทนขีกล่าวเสียงเย็นชา ท่านคงเชื่อว่าหัตถ์โลหิตไม่กล่าววาจาข่มขู่กระมังฝ่ามือเล่มทานหน้าบิดเบี้ยวปั้นยากกล่าวว่า ผู้แซ่ท่งเล่าหูมีความแค้นใดกับเจ้าแสดงแน่ชัดมันยังอะไรอาวรณ์ในชีวิตอยู่ท่งเทนขีเน้นเสียงว่า หากท่านยังมีความทรงจำแจ่มใส สมควรจดจำเรื่องสามประการได้กล่าวคือโศกนาฏกรรมบนเกาะดอกท้อแผนประทุษร้ายเทพหมื่นกระบี่ฮุดซิมเสี่ยงสื่อและเหตุการณ์กุ้มลุมกำจัดหุนคงท่านผู้เฒ่า ฝ่ามือเล่มทานกลับไม่คำนึงถึงศักดิ์ศรีร้องโพ่งว่าเล่าหูมิทราบเรื่องทั้งสิ้น อย่าได้เสแสร้งไปงมงายไปจิตใจของท่านยอมสำนึกทราบกระจ่างดีตอนนี้สมควรชดใช้หนี้กรรมแล้วฝ่ามือเล่มทานรอบเคียงรังภายในที่หลงเหลือขึ้น ตะเตรียมพระทุสลายท่งเทนขีอย่างกระทันหันป้ากล่าวว่า เล่าโหมีอายุกว่าแปดสิบหรือเจ้ายังตัดใจลงมือได้ ไฟโลหิตที่หว่างคิ้วท่งเทนขีแดงฉานสดใส เพ่งตาคมวาวราวกระบี่มองหน้าฝ่ามือเล่นพานกล่าวว่าหัดโลหิตยื่นถึงที่ใดปราจากความเมตตาการุณมาก่อนท่านยอมรับชะตากรรมเถอะ มิทันจบคำฝ่ามือเล่มทานพองอเข่าขึ้นหมายกระทุ้งใส่ท้องน้อยฝ่ายตรงข้ามมีข้านหัวเข่าพึ่งพับขึ้นท่งเทนขีพันแผ่พุ่งกำลังภายในจากใจกลางฝ่ามือได้ยินเสียงครางหนักๆร่างสูงใหญ่ของฝ่ามือเล่มทานล้มคลืนลงจมูกปากปรากฏโลหิตฉีดพุ่งออกมาสิ้นใจตายทันทีพริบตาที่ฝ่ามือเล่มทานล้มลงเสียชีวิตพันแววเสียงสดใสเจ้ยเจ้วดังว่า ฝีมืออันอำมหิตนักท่งเทนขีหันขวับไปยังต้นเสียงเห็นปากทางเข้าสู่บริเวณแถบนี้ปรากฏผู้คนกลุ่มหนึ่งขึ้นเป็นชายกันชุดดำจำนวนหนึ่งกระจายไปรูปครึ่งวงกลมเคลื่อนเข้ามาเกิงกลางกลุ่มผู้คนมีสตรีสี่นางแบกเกี้ยวคันหนึ่ง ม่านเกี้ยวปล่อยห้อยลงปากทอรูปเรือนครึ่งเสี้ยวหน้าเกี้ยวพิทักษ์ด้วยสององครักษ์ขบวนผู้คนทั้งหมดเดินเข้ามาจบจนถึงเบื้องหน้าท่งเทนขีทอดระยะห่างหนึ่งวาจึงหยุดยั้งชะงักลง แววเสียงสดใสเสนาะโสดดังออกมาจากหลังม่านเกี้ยวว่า เลิกม่านเกี้ยว สองหญิงรับใช้ที่หน้าเกี้ยวตลบม่านเกี้ยวขึ้นครั้นแล้วโหเย็นจันทาอันผุดผาสคานปรากฏออกมาสีหน้าท่งเทนขียังคงเย็นชากระด้างดังเดิมกล่าวว่า หูหยินจันทาเหล่าท่านพบพานเป็นครั้งที่สามหูหยินจันทาแย้มยิ้มยั่วยวนกล่าวว่า มิพบพานหลายวันน้องเราขายคมคายสง่างามกว่าเดิมท่งเทนขีกล่าวเสียงเย็นชาฝีมือก็อำมหิตขึ้นเขียวเรียวงามของหูหยินจันทาพันขมวดมุ่นกล่าวว่า ผู้คนในปราการสยันจันทาล้วนถูกท่านฆ่าทิ้งหรือ หรือท่านอย่าดูไม่ออกข้าพเจ้าล้วนทิ้งเสลักษณ์แห่งความตายไว้บนซากศพทุกซากองครักษ์พิทักษ์หญิงจันทาและพวกล้วนมีสีหน้าแตกตื่นเดือดดาลแต่ไม่ได้กล่าวกระไรหูหยินจันทาอึ้งไปวูบจึงกล่าว น้องเราอำมหิตกว่าเดิมจริงๆท่องเทนขีแค่นเสียงอย่างอิชากล่าวว่าพวกเราเมื่อพบผ่านเป็นคำรบสามท่านคิดลงมืออย่างไร หูหยินจันทากล่าวอย่างยิ้มแย้ม หรือพวกเราพอประสบพบหน้ากันล้วนต้องประหัตประหารกัน พวกเราสมควรพิสูจน์ความเป็นตายแต่เนิ่นจึงถูกต้อง มีความจำเป็นเช่นนั้นจริงๆท่งเทนขีตาสาดประกายอาฆาตอำมหิตกล่าวว่า ข้าพเจ้ามีปณิธานฆ่าท่านระบายความแค้นเสียงขาดคำเสิร์ฟเท้าไปก้าวใหญ่สะบัดฝ่ามือขวาเป็นกำลังภายในอันหนักหน่วงแกร่งกร้าวใส่หูหยินจันทา พลังฝ่ามือพอจู่โจมออกชายเสื้อหูหญิงจันทาพันผิวปิวสวัยล่างอ่อนแอนขายจะเลี้ยวไปตามกระแสพลัง หูหยินจันทาตวัดฝ่ามือทั้งสองขึ้นไขว้สลับอย่างพลิกแพงพิสดารมรสุมฝ่ามือท่งเทนขีถึงกับถูกสลายไปกว่าครึ่งท่งเทนขีสถานใจเล็กน้อยรู้สึกแนววิชาฝีมือฮูหยินจันทาพิสดารยากขนนจริงๆพันแผ่พุ่งกำลังภายในเพิ่มพูนเข้าไปอีกสองส่วนโครมในเสียงระเบิดท่งเทนขีสายร่างงนเงนคราหนึ่งแต่ยังยืนหยัดมั่นไม่เคลื่อนไหวฮูหยินจันทากับส่วนเซถอยไปสามก้าวคำหนึ่งขึ้นอย่างแตกตื่น เด็กแซ่ท่งมีพลังมือลึกล้ำจริงๆดูท่าก่อนที่เราศึกษาหลักวิชาบนกระถางทั้งเจ็ดสำเร็จมีบางควรปะทะหักหานกับมันขณะคุ้นคิดกล่าวว่า น้องเราพลังฝีมือรุดหน้าไม่หยุดยั้งเป็นที่เลื่อมใสของเรานักแต่วันนี้เรามิคิดลงมือกับท่านท่งเทนขีพอปะทะกระบวนท่ากับฝ่ายตรงข้ามคราหนึ่งก็สำนึกว่าพลังฝีมือของนางหาไปลองสี่เท่าแห่งบุริมไม่ปากกล่าวเสียงเย็นชา อย่างนั้นท่านรุดมาที่นี้เพียงคิดเก็บกวาดซากศพบริวารหรือหูหยินจันทากล่าวว่า สามารถกล่าวเช่นนั้นแต่เราคิดไม่ถึงว่าพวกมันจะเผชิญกับเจ้าก่อนพร้อมกันนั้นต้องการประกาศเรื่องประการหนึ่งต่อเจ้า เรื่องอันใด พักษยันจันทาอยู่ในภาวะเผชิญหน้ากับสำนักเหลงสวนน้ำไหสองสำนักคิดไม่ถึงว่ากลับปรากฏเจ้าสอดแทรกเข้ามาท่งเทนคีฉุกใจคิดกล่าวว่า ท่านต้องการให้ข้าพเจ้ารอจนพักษยันจันทาจัดการกับสำนักเหลงสัวน้ำไหพวกเราจึงสะสางหนี้บัญชีกัน น้องเราสามารถคำนวณความในใจผู้อื่นได้ถูกต้อง ท่านคุ้นคิดได้ประเสริฐเลิศนักน่าเสียดายที่ข้าพเจ้าไม่อาจรอนาน เรายินดีตกแต่งเกาะดอกท้อจนฟื้นฟูเป็นสภาพเดิมให้กับท่านก่อนท่งเทนขีเน้นเสียงว่าผู้วิปโยคไม่คิดเหยียบย่างแดนวิปโยคอีกหูหยินจันทาหน้าแปรเปลี่ยนเล็กน้อยจากนั้นหัวเราะเสียงเจ้ยแจ้วกล่าวว่า โชคฉวยโอกาสที่ผู้อื่นได้รับพยันตรายคุกคามสอดมือเข้ามา หาใช้บริการผู้กล้าหาญไม่ หรือเจ้าไม่เกรงว่าจะสร้างความมัวหมองต่อกิตติภูมิหัตถ์โลหิตและประกาศสิทธิสถานฟ้า ข้าพเจ้าเห็นว่ามิมีใดสร้างความมัวหมองต่อหัตถ์โลหิตหูหยินจันทาจงใจกล่าวว่า เจ้าไม่กลัวว่าพรรคเราจะผนึกกำลังกับสำนักเล้งสัวและน้ำไหหรือท่องเทนขีตะเบงเสียงหัวเราะกล่าวว่าหูหยินจันทาหัตถ์โลหิตจะยื่นออกครอบคลุมพรรคสุยันจันทาสำนักเล้งสัวและน้ำไหพร้อมกันรอยยิ้มใบหน้าหูหยินจันทาสลายคายกล่าวว่า หวังว่าเจ้ามีความสามารถเช่นนั้นแต่ตอนนี้เรายังไม่คิดแตกหักกับเจ้า มิทราบรอถึงเวลาใดหูหยินจันทาเน้นเสียงทีละคำ ในคืนศาสตร์ตรงชิวไหว้พระจันทร์ จุดนัดพบเล่าหูหยินจันทากล่าวว่า บนภูเขากุนสัวกลางทะเลสาบท่องเทงโอจบคำโบกมือบงการว่าถอนกำลังกับสำนักใหญ่แชร์กันชุดดำในบริเวณพากันหันกายกลับหูหยินจันทาจึงย่อกายเข้าสู่เกี้ยวลาถอยจากปราการสุยันจันทา นักพจน์เที่ยงฮือสาวเท้ามาก้าวอย่างยิ้มแย้ม เด็กแส่ทงปณิธานของเจ้าฮึกหาญน่าเลื่อมใสจริงๆท่งเทนขียิ้มน้อยกล่าวว่า ผู้โสชมเชยไปแล้ว มิทราบอาการบาดเจ็บของขอทานสลาตันผู้โสเป็นอย่างไร ที่ห่างไปแววเสียงขอทานสลาตันดังมาว่า เจ้าวางใจขอทานเท่ายังไม่คิดไปเยี่ยมเยือนพญายมในตอนนี้หลังจากพักผ่อนสักสองวันก็ทุเลาเอง ยามนั้นดาวนิงามงังเง็กหมุยน้องสาวงังเง็กเอียงได้รับการช่วยเหลือนำพามา นอกจากหวยหงเหลงบาดเจ็บบอบช้ำ ไม่สามารถขยับเคลื่อนไหว ที่ลงเหลือล้วนห้อมล้อมเข้ามา มีค่าท่งเทนขีกับสาวเท้าไปจบจนถึงข้างกายบวยหงเหลงย่อกายลงรูปคำผมเผ้านุ่มสลวยของนางอย่างแผ่วเบากล่าวว่า พวกท่านใหญ่ต้องทำเช่นนี้เพราะข้าพเจ้าเพียงลำพังกับเสียสละปานนี้บวยหงเหลงลืมตาอย่างเข้มช้าบนใบหน้าซีดขาวปรากฏรอยแย้มยิ้มขึ้นกล่าวว่า เทียนขีท่านคงไม่คิดจากพวกเราไปอีกกระมัง ท่งเทียนขีฝืนยิ้มพางกล่าวว่า ยากจะบอกได้บวยหงเหลงยกมือขึ้นอย่างยากเย็นยึดกุมมือท่งเทียนขีไว้กล่าวว่า เพราะเหตุใด หงเหลงท่านไม่รู้สึกว่าข้าพเจ้ายังมีเรื่องมากมายต้องกระทำหรือ บวยหงเหลงถอนใจเบาหางตาปรากฏหยาดน้ำไหลซึมออกมากล่าวว่า เทียนขี ข้าพเจ้าสำนึกเสียใจที่การก่อนไฉนไม่เข้าใจท่านตลอดมา ท่านอย่าได้ขบคิดมากความไป เทียนคี ท่านให้อภัยข้าพเจ้าหรือไม่ ข้าพเจ้าไม่เข้าใจท่านผิดอีก วิงวอนท่านอย่าได้พากจากข้าพเจ้า ท่งเทนคีรอบทอดถอนใจกล่าวว่า หงเหลงรับฟังวาจาข้าพเจ้าด้วย ท่านสมควรเข้มแข็งกว่านี้ข้าพเจ้าหวังให้ท่านสามารถก่อสร้างเกาะเหมยขึ้นใหม่ ขณะสนทนาราธิดาเมินกระบี่แป๊ะหุนหงสาวเท้ามากล่าวเบา เทียนคีอาการบาดเจ็บของบวยโกเนี้ยเป็นอย่างไร ไม่เป็นไรหรอกหุนหงข้าพเจ้าคิดวิงวอนท่านประการหนึ่งราชธิดาเมินกระบี่ลืมตาจนกลมกว้างกล่าวว่า เรื่องอันใดใหญ่ต้องแซงไปลึกลับป่านนี้ คอยท่านดูแลบวยโกเนียชาติกำเนิดของนางอาภัพอับภาคนัก ตกลงข้าพเจ้าจะดูแลนางเองยามนั้นข้างหูแววเสียงพยากรณ์โฉดดังว่า ท่งกงจื้อท่งเทนขีเงยหน้าขึ้นกล่าวอย่างจริงจัง ข้าพเจ้าสร้างความลำบากแก่พวกท่านจริงๆทางราชสีเหี้ยมต้องตกตายเพราะข้าพเจ้า ข้าพเจ้าไม่เข้าใจว่าพวกท่านยังต้องติดตามเรา พยากรณ์โฉดกล่าวอย่างจริงจังว่า ท่งกงจื้อระหว่างคนต่อคน ยากหลีกเลี่ยงการเข้าใจผิดขอเพียงปรับความเข้าใจกันย่อมคืนดีดั่งเดิมสำหรับคำสร้างความลำบากกับมิสมควรกล่าวเนื่องเพราะพวกเรารู้สึกว่าเมื่อติดตามอยู่ร่วมกับท่านแม้ตายก็ไม่เสียดายชีวิตท่งเทนขีนิ่งเงียบงันชั่วขณะจึงกล่าว เหตุการณ์เมื่อผ่านพ้นไป ก็อย่าได้เอ่ยอ้างถึงพวกเรายังคงเป็นสหาย ข้าพเจ้าไม่ต้องการติดค้างผู้ใดและไม่ต้องการให้ผู้ใดติดค้างเรา แต่พวกเรากลับติดค้างท่านมากมายนัก ท่องเทนขีส่ายหน้ากล่าวว่า พวกเราไม่ว่าผู้ใดก็ไม่ติดค้างกันและกันแต่พวกเรายังคงเป็นสหายสนิทกัน หรือท่านยังขุ่นแค้นเรื่องบนหน้าผาที่ขอทานสำราญลมประทุษร้ายท่าน นั่นเกิดจากความเข้าใจผิดท่านสมควรอภัยให้กับพวกเรายังมีรักแท้งมงายของเหล่ารุณีซึ่งมีต่อเจ้าท่งเทนคีทอดถอนใจกล่าวว่า แล้วก็ไปเถอะ บุคคลที่สนิทชิดใกล้ข้าพเจ้าล้วนประสบภัยพวกท่านใหญ่ต้องพยากรณ์โฉดสอดคำขึ้น ชายชาติยอมตายเพื่อผู้รู้ใจ ยามนั้นพระมุเกาะเทพเจ้าสาวเท้ามาฝืนยิ้มกล่าวว่า เทียนขีเราไม่ทราบสมควรกล่าวอะไรจึงถูกต้อง สีหน้าท่งเทนขีปรากฏแววพุ่งพ่านตื้นตันขึ้นวูบแต่แล้วสลายวับกล่าวยังเฉยชา อีแปะยังคงอย่าได้กล่าว พวกเราดั้นด้นมานับพันลี้เพราะเพื่อสืบเสาะหาเจ้า ท่งเทนขีตัดบทว่าข้าพเจ้าหวังให้ทั้งหมดสามารถกลับไปโดยปลอดภัยเพราะเพื่อข้าพเจ้าผู้อัปมงคล ออกจะเสียสละเกินไป